ตอน X
เป็นไร หน้าไปโดนอะไรมา
ก็เอ็กซ์ดิพี่ เอ็กซ์ทำหนูอะ ครับ ย่อย ย่อย เอ็กซ์ โฟมเอ็กซ์
จะมาเอ็กเอิกอะไรอ่ะเขาเรียกโฟมสครับแบบเดิมๆที่เม็ดใหญ่ๆอ่ะ
เอา
อืม ที่อาจระคายผิวแต่ SmoothE Baby Face Scrub มี Smooth Bead ที่ละเอียดเม็ดกลมไม่ระคายผิว อืม น่ารัก อึ้งเดใหม่ SmoothE Baby Face Scrub
ดูแลใบหน้าให้อ่อนเยาว์ด้วย SmoothE ThaiLaoHomeShopping เสนอขาย SmoothE Scrub ขนาด สองจุดสอง ออนซ์ ราคา สิบ ดอลลาร์ และพิเศษสุดสำหรับผู้ที่สั่งซื้อ SmoothE อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือทุกอย่างรวม สิบสอง หลอด บริการจัดส่งฟรี สี่สิบแปด รัฐในสหรัฐอเมริกา เพียงท่านโทรมาที่เบอร์ หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ เจ็ด เก้า ท่านสามารถสั่งจ่ายได้ทาง Visa Mastercard หรือ Money Order สั่งจ่าย ThaiLaoHomeShopping คอร์ปอเรชั่น แล้วส่งมาที่ สี่สี่เจ็ดศูนย์ West Sunset Boulevard Mailbox สองแปดแปด Los Angeles California เก้าศูนย์ศูนย์สองเจ็ด